สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามขอนำเสนอ สงสัยมานานนับร้อยปี นี่คือ5ปัจจัยหลักที่เชื่อว่าทำให้เรือไททานิคต้องอับปาง ขอขอบคุณข้อมูลจากยักษ์ไล .com แม้จะผ่านมานับร้อยปี แต่นี่คือ5ปัจจัยหลักที่นักวิชาการชี้ว่าเป็นสาเหตุทำให้เรือไททานิคต้องอับปาง เผยข้อมูลโดย Channel YouTube World Fight List ความผิดพลาดของกัปตันเรือ ในปีคริสตศักราช 2012 ได้มีการค้นพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเอ็ดเวิร์ด สมิธ กัปตันเรือไททานิค เคยสอบข้อเขียนวิชาการเดินเรือตก ก่อนสอบผ่านในปีคริสตศักราช 1888 กัปตันสมิธทำเรื่องผิดพลาดมหันต์เช่นยินยอมให้เรือไททานิคแล่นด้วยความเร็วเกินกว่ามาตรฐาน และเมินเฉยต่อคำเตือนเรื่องภูเขาน้ำแข็ง กัปตันสมิธได้ตัดสินใจอย่างกล้าหาญเพื่อรับผิดชอบความผิดพลาดของเขาด้วยการอยู่บนเรือจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ ดร.โดนัลด์ ออนสัน อาจารย์ประจำคณะฟิสิกส์มหาวิทยาลัยเท็กซัสสเตทของอเมริการะบุว่า ในวันที่เรือไททานิคอับปาง ตรงกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่กล่าวกันว่าจะเกิดขึ้นทุกๆ 1,000 ปี เมื่อดวงจันทร์โคจรอยู่ในแนวเดียวกับดวงอาทิตย์ นอกจากนี้ดวงจันทร์ยังโคจรมาใกล้กับโลกจนทำให้ระดับน้ำทะเลขึ้นสูง จนทำให้ก้อนน้ำแข็งยักษ์หลุดลอยเข้ามาขวางเส้นทางการเดินเรือในที่สุด คำทำนายอันน่าสะพรึง มอร์แกน โรเบิร์ตสัน ได้เขียนนิยายเกี่ยวกับเรือไททัน โดยระบุว่าเรือลำนี้เป็นเรือโดยสารขนาดใหญ่ที่ได้รับฉายาว่าไม่มีวันจม ก่อนประสบอุบัติเหตุชนภูเขาน้ำแข็งจนอับปาง และมีผู้เสียชีวิตหลายพันคน สอดคล้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับเรือไททานิคจนน่าแปลกใจ ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่คล้ายคลึงกัน จำนวนยอดผู้เสียชีวิต สาเหตุที่เรืออับปาง หรือแม้กระทั่งช่วงเวลาที่เรือจม ทั้งที่ระยะเวลาที่นิยายของมอร์แกนถูกตีพิมพ์และเรือไททานิคอับปางห่างกันถึง 14 ปี สภาพอากาศ กล่าวกันว่าตลอดระยะเวลาการเดินเรือ สภาพอากาศโดยทั่วไปแจ่มใสดี ยกเว้นในวันที่เกิดเหตุ ที่สภาพอากาศแปรปรวน จนทำให้ต้นหนเรือไม่สามารถมองเห็นภูเขาน้ำแข็งได้ทัน นอกจากนี้สภาพอากาศที่เลวร้ายยังทำให้เรือลำอื่นในละแวกใกล้เคียงมองไม่เห็นเรือไททานิค แม้กัปตันสมิธมีคำสั่งให้จุดพลุเพื่อขอความช่วยเหลือก็ตาม แต่พลุไฟทั้งหมดเป็นสีขาวแทนที่จะเป็นสีแดง จึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น วิลเลียม เมอร์ด็อก ตอนที่ต้นหนเรือรายงานว่าพบภูเขาน้ำแข็งขวางตรงหน้า พวกเขาแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่เมอร์ด็อก เพื่อตัดสินใจในวินาทีวิกฤต โดยเจ้าหน้าที่เมอร์ด็อกได้สั่งให้เรือเลี้ยวหลบภูเขาน้ำแข็งด้วยความเร็วที่มากเกินไป ทำให้เรือเลี้ยวหลบไม่พ้นก่อนชนกับภูเขาน้ำแข็ง จนกลายเป็นเหตุให้เรือไททานิคอับปางในที่สุด เจ้าหน้าที่เมอร์ด็อกได้แสดงความรับผิดชอบด้วยการอยู่บนเรือจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตเช่นเดียวกับกัปตันเรือ ขอบคุณที่มา World Flight List และยักไหล .com และขอให้ท่านผู้ติดตามรายการสองยามทุกท่านโชคดีมีความสุขและรอติดตามในเรื่องราวต่อไปโชคดีสวัสดีครับ